สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไดสตาร์ท honda scoopy i ครับ คันนี้ก็เคยเปลี่ยนมาแล้วแต่เป็นของเทียมนะครับผม ถ้าจะซ่อมน่าจะไม่คุ้มครับ พอดีเราก็เลยซื้อไดสตาร์ทมาใหม่ครับ ประมาณ 300-400 นะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่กันแล้วก็ลองสตาร์ทกันดูนะครับ
เลือกตั้งตัว 9 ขวบ
ครับผม ใกล้แล้วคุณนะ ผู้ใดได้เนาะ สิได้เป็นเนาะ คือไอ้เตี้ยแล้วก็มาย่างนำอยู่ได้ล่ะ เตี้ยมันดู
ซอยส้มตัว ซอยส้ม
ทีมงานเดียวกันดีกว่า
ก้าวไกล ก้าวไกล กระแสบ่ดี
ก็ปานนั้นละ ถ้าเป็นของแท้มันจะถอดเปลี่ยนถ่านได้นะครับ ถ้าของปลอมก็ไม่คุ้มกับการซ่อมนะครับ ซื้อใหม่ดีกว่า
โดนหลายคนมันลืม ขึ้นก็ลง ขึ้นแก่ก็ลง แก่บ่ได้
เฮีย เฮีย โอ้ ไกลบ่ เสร็จแล้วเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ